ที่คือเลยเนาะ
อืมเนี่ยโซฟา
งัวบ่
เออ ที่นี่ที่ <laughs> โรงแรม jj นะคะ ข้างล่าง jj เขาเรียกอะไรนะข้างล่างเนี่ย
ล็อบบี้
เออ อันนี้ล็อบบี้นะคะ ช่วงรอ ช่วงรอไอ้ข้าวกล่อง เวฟ
นั่นน่ะเขาได้จี
อืม
กัน
นี่เรา
คือเราเอาเจกันมาตั้งชื่อเสา
อืม นี่ชุดรับแขกสวย
ตู้เย็นก็ไว้กลางบ้านเลย
อืม
เป็นบอก
เออ
เพื่อนเรา
เออ
เป็นบอก
เออ
ตู้เย็นเอาไว้กลาง
รีวิว รีวิวห้องพัก ชื่อโรงแรมอะไรนะ jj jj ห้องละ สี่ร้อยเก้าสิบ
อืม
เอ นะคะ เราไปดูห้องน้ำ
เก้าร้อยสามร้อย
ห้องน้ำ เออ ห้องน้ำ อัน อันนี้เป็นผ้าเช็ดเท้า แต่ซึ่งสมัยก่อนเราไม่รู้เรื่องเราก็จะเอามาเช็ดหน้า
ค่าประกัน
อันเนี้ย
มัดจำ
เอามาเช็ดหน้าแต่ก่อนอะ แต่เพิ่งรู้ว่ามันเป็นผ้าเช็ดเท้าอะนี่
สามร้อยบาท
มันอ่านว่าอะไร เวลคัม ต้องเอามาทางนี้ หรือเปล่า เออ นี่ เวลคัม เช็ดเท้านะ ไม่ใช่เช็ดหน้า
เขาโคกเอาเขากินทำได้บุญ
อืม
นี่เขาโคกมันเป็นอะไร
เออ นี่ห้องอาบน้ำนะคะ
ได้ไป
ตู้ นี่หน้าต่างข้างล่าง
ย้ายไป
เตียงสองเตียง มีอะไรอีก ตู้เย็น ตู้เย็นใส่อะไรให้ มีน้ำฟรี น้ำหนึ่งขวด สองขวด โอเค
ถังขยะ
อ่า มี มี มีแค่นี้นะคะ
ถังขยะก็กินใส่
อ่า